กับคารวะลุงหมอเขียวด็อกเตอร์ใจกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กับคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านค่ะ หนูชื่อน้องยูนีอายุ7 ขวบอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ เมื่อเช้าตอนที่หนูไปปั่นจักรยานไม่ใช่ปั่นจักรยานตอนที่หนูไปเดินค่ะ หนูมีกิเลสว่าโอ๊ยขี้เกียจสวัสดีคนในหมู่บ้านนะอยากไปเดินอย่างเดียวอ่ะเมื่อยปาก แล้วหนูบอกกิเลสว่าไอ้กิเลสที่แกมาแช่งฉันที่แกมาสั่งให้ฉันทำแกไม่เมื่อยปากเนาะ แกขยันเจง เนี่ยแกพักร้อนมากเถอะฉันจะได้อยู่เป็นสุขสักทีแต่ว่ากิเลสมันก็ตายเลยค่ะสาธุค่ะ
ถ้านิดหน่อยฟังไม่ทันว่าเป็นยังไงนะ
มือไหว้พูดดังๆ
คือมันไม่อยากสวัสดีคนในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อมันไม่อยากสวัสดีคำสั้นๆเองแต่ว่า กิเลสมันบอกว่ายังไงขี้เกียจเหรอหรือว่ายังไง
ปากอ่ะขอแบบเดินปกติได้ไหม
ไม่ต้องพูดได้ไหมอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าหนูก็สวนกิเลสได้ดีนะคะตกลงก็สวัสดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีแล้วก็ใจเป็นสุขไหมคะ
ไปเป็นสุขค่ะ
ใจเป็นสุขค่ะนี่ก็เป็นเด็กดีนะคะเจอผู้ใหญ่เจอผู้คนก็ได้มีโอกาสทักทายการทักทายสวัสดีนี่เป็นการ สร้างสัมพันธภาพกับพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วท่านตอบว่ายังไงเวลาน้องยูนี้สวัสดีแล้วท่านตอบมายังไงคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ท่านตอบไหมท่านยิ้มไหมคะท่านยิ้มไหม
ยิ้มค่ะ
นั่นนะสินี่เห็นไหมพอเรา แล้วตอนพูดสวัสดีน้องยูนี้ยิ้มไหมคะ
ยิ้มค่ะ
อ๋อนั่นเห็นไหมมันก็เบิกบานเบิกบานใช่ไหมคะแล้วผู้รับคำของเราก็เบิกบานท่านก็มีรอยยิ้มกลับมานี่เป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆทำความดีนี้แหละที่จะทำให้คือเราน่ะจะได้รอยยิ้มเราให้รอยยิ้มไปด้วยคำว่าสวัสดีนี่เป็นรอยยิ้มในใจด้วยนะคะแล้วก็บางท่านเวลาพูดเราพูดมีรอยยิ้มด้วยแล้วเราก็จะได้รอยยิ้มที่กลับมา ผู้ที่รับฟังคำเราท่านก็เป็นสุขด้วยค่ะตอนน้องยูนี้ทำน้องยูนี้เป็นสุขไหมคะตอนพูดสวัสดีหลังจากฆ่ากิเลสแล้วเนี่ย
เป็นสุขค่ะ
เป็นสุขนี่เราให้สิ่งใดเราให้ความสุขไปใช่ไหมท่านก็มีความสุขกลับมาแล้วท่านก็ได้รับความสุขนั้นด้วยนะคะยินดีกับน้องยูนิค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะป้าค่ะป้าขวัญเชิญค่ะ
อ้าวป้า โอ้โหที่จะทำดีทำเป็นเมื่อยปาก มันยากมากเหรอพูดสวัสดีเนี่ย
มันไม่ยากเลยค่ะที่เองมาแช่งข้าเองอะพูดเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เมื่อยปากไหมเวลากิเลสมันพูดอ่ะไม่เห็นมันเมื่อยเลย
ใช่ค่ะมองสวัสดีคำนิดเดียวประโยคเดียวเนี่ยไม่อยากพูดค่ะ
นั่นแหละมันโง่ไงกิเลสเนี่ยไม่รู้ว่าการที่ลุงหมอสอนให้เราเป็นเด็กอ่อนอะไร อ่อนน้อมอะไร
ค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคน
รับใช
รับ้ใช้ก็เป็นศีลของเด็กๆด้วยนะเวลาเราเจอผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเราสวัสดีเนี่ยเราก็จะได้มิตร นะคะแทนที่เราจะเป็นศัตรูกันเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในการเชื่อมร้อยจิตวิญญาณของแต่ละชีวิต อย่างเงี้ยแล้วพอถ้าเกิดว่าเด็กๆไปอยู่มุมไหนเหลี่ยมไหนมุมไหนถ้าน้องอยู่นี่เจอคนที่ไม่สนใจไม่ยิ้มชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
เราไม่อยากได้สิ่งใดก็อย่าทำสิ่งนั้นกับผู้อื่นดังนั้นเนี่ยสวนหมัดกิเลสได้ <laughs> กิเลสไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงที่เองบ่นกับข้าเป็นชั่วโมงเมื่อยปากบ้างไหมเนี่ยไปข้าจะพาปากอย่างเองไปทำความดีไปสวัสดีค่ะโอเคไหมกิเลสมันตายเลยใช่ไหมลูก
ตายเลยค่ะเองพูดกับข้าเป็นชั่วโมงเองไม่เอ่ยปากเนาะ
สาธุค่ะเชิญป้าเฉงเลยค่ะ
น้องยูนี้ห่วงไหมถ้าป้าเฉงจะยืมใช้บ้างบางทีป้าเฉงเนี่ยขี้เกียจทำนู่นทำนี่ป้าเฉงจะใช้คำที่น้องยูนี้ใช้เนี่ยห่วงไหมให้ป้าเฉงจะไปใช้
ไม่ห่วงค่ะยินดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคำนี้เนี่ยป้าเฉงคิดไม่ออกเลยเนี่ยต้องยืมน้องยูนี้ไปลองใช้ดูบ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าเฉงลอกกันบ้านเหรอคะ
ค่ะ ของดีเราต้องลอกค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะที่ฆ่ากิเลสตายและได้รอยยิ้มกลับมาด้วยค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่นิดหน่อย
สาธุค่ะ
เรียกพี่เลย
เห็นไหมป้าขวัญเป็นป้าใช่ไหมนี่พี่นิดหน่อยนะ
พี่นิดหน่อยก็อันนี้ป้าขวัญนะ
ป้าขวัญ ให้รู้บ้างว่าไปไหนนะคะ
นับต่อไป 3 4 1 2 3 4 1 ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนเสียสละสามัคคีสู้ตาย